นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง อาตานาติยสูตร ที่มาของชื่อ อาตานาติยสูตร แปลว่า พระสูตรว่าด้วยมนต์เครื่องรักษา ชื่ออาตานาติยะ ชื่อนี้ตั้งตามเนื้อหาสาระของพระสูตร คำว่า อาตานาติยะ เป็นชื่อปริตร หรือบทสวดมนต์บทหนึ่ง เหมือนรัตนปริตร ขันธปริตร โมรปริตร ทชัคคปริตร องคุลิมาลปริตร เป็นต้น ซึ่งนิยมใช้เจริญพระพุทธมนต์ในพิธีกรรมต่างๆ ชื่อมนต์อาตานาติยะนี้ตั้งตามชื่อเมืองอาตานาตาในอุตรกุรุทวีปที่ท้าวเวสสวรรณมหาราชปกครองอยู่ ที่มาของพระสูตร พระสูตรนี้ท้าวเวสสวรรณมหาราชหรือท้าวกุเวรในนามของท้าวมหาราชทั้งสี่องค์ได้สาธยายถวายพระผู้มีพระภาค ขณะประทับอยู่ณภูเขาคิชกูฏเขตกรุงราชคฤห์เพื่อขอให้พระองค์ทรงเรียนไว้และตรัสบอกแก่ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย สำหรับใช้ป้องกันตัว มิให้พวกอสูรผู้ไม่นับถือพระพุทธศาสนามาทำอันตรายได้ พระองค์ทรงรับและทรงอนุญาตให้พุทธบริษัทใช้เป็นมนต์เครื่องรักษาสืบมาจนบัดนี้ รูปแบบของพระสูตร รูปแบบของอาตานาติยสูตรมีสองแบบคือ ตอนต้นของแต่ละภานวาระ เป็นคำบรรยายแบบเล่าเรื่องด้วยคำร้อยแก้ว ตอนที่สองตัวมนต์อาตานาติยปริตรเป็นคำร้อยกรองผสมกับคำร้อยแก้ว ใจความสำคัญของพระสูตร ภานวาระที่หนึ่ง คืนวันหนึ่ง ท้าวมหาราชทั้งสี่องค์พร้อมด้วยกองทัพยักษ์ กองทัพคนธรรพ์ กองทัพกุมภกัน และกองทัพนาค เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคณภูเขาคิชกูฏ ท้าวเวสสวรรณมหาราชได้กราบทูลในนามของท้าวมหาราชทั้งสี่องค์ว่า ยักษ์ชั้นสูงที่ไม่เลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคก็มี ที่เลื่อมใสก็มี ยักษ์ชั้นกลางที่ไม่เลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคก็มี ที่เลื่อมใสก็มี และยักษ์ชั้นต่ำที่ไม่เลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคก็มี ที่เลื่อมใสก็มี กราบทูลต่อไปว่า ยักษ์ที่ไม่เลื่อมใสในพระผู้มีพระภาค เพราะทรงสอนให้งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ จากการลักทรัพย์ จากการประพฤติผิดในกาม จากการพูดเท็จ และจากการดื่มน้ำเมา คือสุราและเมรัย ซึ่งพวกนั้นงดเว้นไม่ได้ จึงไม่พอใจ ไม่ชอบใจ พวกนั้นอาจจะเบียดเบียนพระสาวกทั้งหลายที่อาศัยอยู่ในเสนาสนะป่าได้ ท่านจึงทูลขอให้พระผู้มีพระภาคทรงเรียนมนต์เครื่องรักษาชื่ออาตานาติยะ เพื่อให้ยักษ์เหล่านั้นเลื่อมใส ช่วยคุ้มครอง รักษามิให้พุทธบริษัทถูกเบียดเบียน และเพื่อให้อยู่สุขสำราญ เมื่อทรงเห็นว่าพระผู้มีพระภาคทรงรับโดยพระอาการดุษณี จึงทรงสาธยายมนต์เครื่องรักษาชื่ออาตานาติยะจนจบ ตัวมนต์นั้นเป็นคาถาประพันธ์ มีใจความสำคัญดังนี้ ตอนที่หนึ่งเป็นคำนมัสการและสรรเสริญพระคุณของพระพุทธเจ้าเจ็ดพระองค์ คือ 1. พระวิปัสสีพุทธเจ้า 2. พระสีขีพุทธเจ้า 3. พระเวสสภูพุทธเจ้า 4. พระกากุสันทพุทธเจ้า 5. พระโกนาคมนาพุทธเจ้า 6. พระกัสสปพุทธเจ้า 7. พระสากยะโคดมพุทธเจ้า ตอนที่สองเป็นคำพรรณนาสรรเสริญท้าวมหาราชในทิศทั้งสี่คือ 1. ท้าวทัตตรส ผู้รักษาการทางทิศตะวันออก มีพวกคนธรรพ์เป็นบริวาร 2. ท้าววิรุฬหก ผู้รักษาการทางทิศใต้ มีพวกกุมภัณฑ์เป็นบริวาร 3. ท้าววิรูปักษ์ ผู้รักษาการทางทิศตะวันตก มีพวกนาคเป็นบริวาร 4. ท้าวเวสสุวรรณ หรือท้าวกุเวน ผู้รักษาการทางทิศเหนือ มีพวกยักษ์เป็นบริวาร ท้าวมหาราชเหล่านี้มีความเลื่อมใสในพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ตอนที่สามพรรณนาอุตรกุรุทวีป ซึ่งอยู่ในอารักขาของท้าวเวสสวรรณมหาราช โดยพิสดารกว่าทิศอื่นๆ ตอนที่สี่เป็นคำนมัสการพระผู้มีพระภาค จากนั้นท้าวเวสสวรรณมหาราชทรงพรรณนาสรรพคุณของมนต์เครื่องรักษา ชื่ออาตานาติยะนี้เป็นคำร้อยแก้วหรือไวยากรณ์ และมีคำร้อยกรองหรือคาถาผสมด้วย ทรงพรรณนาจบ ท้าวมหาราชทั้งสี่องค์และบริวารก็ทูลลากลับ ภาณวาระที่สอง ครั้นรุ่งเช้า พระผู้มีพระภาครับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาประชุมแล้วตรัสเล่าเรื่องที่ท้าวมหาราชทั้งสี่องค์มาเฝ้า และทรงสาธยายมนต์นั้นให้ฟังโดยละเอียด ตามที่ท้าวเวสสวรรณมหาราชกราบทูล แล้วรับสั่งให้ภิกษุเหล่านั้นเล่าเรียนมนต์นี้ไว้ใช้ประโยชน์ต่อไป ข้อสังเกต ขอให้สังเกตว่าพระสูตรนี้มีความเกี่ยวข้องกับเทพนิยาย แต่เป็นเทพนิยายแบบพุทธ เหมือนมหาสมยสูตร และพระสูตรอื่นๆ อีกหลายสูตรในทีฆนิกาย มหาวรรค พระไตรปิฎกเล่มที่10 เพราะพระสูตรนี้แสดงให้เห็นภาระหน้าที่ของท้าวมหาราชทั้งสี่องค์ ที่มีต่อพระพุทธศาสนาอย่างชัดเจน นั่นคือการอารักขาพระผู้มีพระภาคและพุทธบริษัท ทำให้ท่านที่ปฏิบัติธรรมอยู่ในเสนาสนะป่า เกิดความรู้สึกปลอดภัย มีกำลังใจตั้งหน้าปฏิบัติธรรม จนได้รับผลสำเร็จ อาตานาติยสูตรนี้ ชาวไทยนิยมสวดในพิธีมงคลต่างๆ เรียกว่า สวดพานยักษ์บ้าง สวดอาตานาบ้าง โดยเฉพาะในพิธีตรุษของหลวงสมัยก่อน มีการยิงปืนขณะสวดอาตานาด้วย เรียกว่า ยิงปืนอาตานา หากท่านใดมีความสนใจที่จะรับฟังการสาธยายพระไตรปิฎก พระสูตรที่ 9 อาตานาติยสูตรฉบับเต็มนี้ พึงติดตามรับชมรับฟังในช่องนี้ที่เป็นเพลย์ลิสต์การถ่ายทอดสด การสาธยายพระไตรปิฎก เล่มที่ 11 พระสูตรอาตานาติยสูตรนี้นะคะ